พะแพ่ม พะแพ่ม Good morning everybody อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ บางคนก็หยุดยาวแล้วนะ แต่น้าสิยังต้องตื่นมาทำงานด้วย เฮ้ย ยิงปลาให้หายเครียดก่อนไปทำงาน อ้าว TS 911 ว้าวนะครับ เว็บนี้ที่น้าเล่นอยู่นี่แหละนะจ๊ะ และน้าก็มั่นใจนะจ๊ะ เลยบอกต่อทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจมาเล่นเว็บเดียวกับน้านะครับ ฝากง่ายถอนไวได้แน่นอนนะครับ ทักไปได้เลยจากที่ @ts911 ว้าวนะครับ แถมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะจ๊ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก TS 911 ว้าวนะครับ ทักไปเปิดบัญชีได้เลย โบนัส 50% ไม่ใช่ 30% 50% นะครับ โบนัส 50% สำหรับสมาชิกใหม่นะจ๊ะ ง่ายๆ เปิดบัญชีแค่ 300 ได้โบนัสทันที 150 บาท รวมเป็นได้เครดิตไปเล่นถึง 450 บาทเลยนะจ๊ะ มากกว่าที่น้าเข้าวันนี้อีกวันนี้น้าเข้ามาที่ 400 นะจ๊ะ นี่ เยอะกว่าที่น้าเข้าเงินวันนี้อีก เอาสิเข้ามาไม่เป็นไรครับ มาเข้าสู่เกมนะจ๊ะ อย่าลืมช่วยกัน Subscribe ให้น้าด้วยนะจ๊ะ ขอความร่วมมือนะครับ ขอความเห็นใจทุกท่านให้กำลังใจนะ ที่เพิ่งเคยดูนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะจ๊ะ กด Subscribe ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เอามา อัดไอเทม อย่างที่บอกครับ Fishing God นะจ๊ะ ตาเราต้องมองเร็วมากนะ เพราะว่าไอเทมมันเยอะแยะเต็มไปหมด ยิงแล้วเปลี่ยน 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 ไม่แตกก็เปลี่ยน ไม่แตกก็เปลี่ยนนะครับ ดูวิธีการเล่นของน้าก็ได้ครับ ไม่แตกอ่ะเปลี่ยนตัว ไม่แตกเปลี่ยนตัว ไม่แตกเปลี่ยนตัว เราไม่แช่อยู่ยาวๆนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นราชามังกรอ่ะ แล้วมันแตกรัวๆก็แช่ได้นะครับ เนี่ย พอมันเริ่มขึ้นแล้วแช่ แล้วไม่แตกย้ายไปไอเทมอื่นเนี่ย ย้ายมาละนะ ย้ายไปปลาทอง ปลาวานทองแล้ว มาปลาวานดำ ปลาวานทอง มาปืนฟรี มาโลมา อย่างเงี้ย เนี่ย กลับไปปักเป้าทอง ไปปลาวานทอง มือกับปากไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่หรอกนะ วันนี้ไม่มีไอเทม ลองกระสุนฟรีไปก่อน ไม่ อ้าว มาแล้วมังกร โอ้โห นี่อะไร 888 ป่ะ ก็เยอะอะ เอ้า จบเลย เข้ามา 400 บวกมา 294 บวกมาเกือบ 300 ครับ กำไรมาเกือบ โอ้โห 300 นี่คือ 70-80% นะ เอ้า โอ้โห ถ้าอย่างนั้นวันนี้ สบายเลย เร็วมาก เร็วมาก บอกเลยว่าเร็วสุดๆ นี่ สบายแล้วเช้านี้ เอ้า อย่าลืมนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ช่วย Subscribe ให้น้านะครับ Subscribe ให้น้าหน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้น้าก็ทะลุเป้าเรียบร้อยแล้วครับ เข้ามา 400 นะจ๊ะ นี่ถอนออกได้ 694 กำไรมา 294 บาท โอเค แฮปปี้ งั้นวันนี้ไปก่อนจ้า